ที่นี่500ครับ
ปลาเฉพาะปลาดุกนี่500โล
ครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ แก้งซ่ากาฬสินธุ์ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบ่อปลาหมออีกแล้วค่ะ มาเจอรถพ่อค้าคนกลางค่ะ เพิ่นมาซื้อปลาหมอไปขายเนาะ มี FC อยากรู้ค่ะว่าเพิ่นดัดแปลงมาใส่ปลาจั่งใดจั่งบ่ตายเนาะ ปลาบ่ตาย ปลาไปฮอดไปขายถึงลูกค้าได้แบบสดๆเลยไหมค่ะ ค่ะ สวัสดีเจ้าของรถค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ชื่อหยังเนาะค่ะ
พรชัยครับ
ชื่อคุณพรชัยเนาะ เออ ค้าขายปลาหมอมาโดนไปค่ะ จักปีแล้ว
5 ปีแล้วครับ
5 ปี
ครับ
<laughs> มาจากจังหวัดใดค่ะ
จังหวัดไอ้ร้อยเอ็ดครับ
มาจากร้อยเอ็ด
ครับ
ค่ะ เอาไปส่งตลาดใดค่ะ
ส่งอยู่ยโสครับ
โอ้ มาจากร้อยเอ็ด แต่ว่าไปส่ง วิ่งส่งกาฬสินธุ์ ยโสแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ อยากรู้ว่ารถอันขนส่งปลานี่ เฮาดัดแปลงจั่งใดแหน่ค่ะ ใส่อุปกรณ์อิหยังแหน่
ก็มีแหนบครับ แล้วก็โครงเล้ง
เบื้องต้นต้องไปเสริมแหนบก่อน
ครับ
มันหนักเนาะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เสริมแหนบ แล้วก็ต่อโซงเล้งขึ้นบ้านเฮาเอิ้นโซงเล้งเนาะ
ครับ ครับ แล้วก็ล้อ เปลี่ยนล้อใหม่
โอ้ เปลี่ยนล้อใหม่เอาล้อแบบใดคะ
ครับ
มันจั่งรองรับได้ดีหรือจั่งใด
เป็นกระทะบรรทุกครับ กระทะรับน้ำหนัก
อ๋อ ใส่แบบกระทะบรรทุก
ครับผม
โดยตรงเลยเนาะเสริมแหนบค่ะ
ครับ
แล้วก็เฮาไปเฮ็ดโซงเล้งขึ้น
ครับ
ดัดแปลงตรงนี้เนาะให้เบิ่งใกล้ๆ
ครับ ตรงด้านใต้ครับ
นี่ค่ะ
ด้านล่างของตัวรถนะครับ
เออ ก็จะเสริมเป็นเหล็ก เป็นเหล็กทรงกลมเนาะ
ครับ
จะเป็นกะหนาจักหน่อยเนาะ ในเหล็กน่ะเนาะ
ครับ
จ้างเพิ่นเฮ็ดเท่าใดคะนี่ หรือเฮาเฮ็ดเอง
ให้เพิ่นเฮ็ดครับ แต่ว่า
ดัดแปลงเอา
ครับผม
แล้วอันนี้เฮาไปซื้อมาแต่ไสคะนี่ ถัง เขาเอิ้นถังอิหยัง ถัง
ถังไอ้ มาแต่ไอ้สุพรรณครับ
สั่งซื้อบ่คะ
สั่งซื้อครับ
โอ้ นี่ค่ะ อุ้ย อันนี้มีปลาแล้ว
ครับ
มีปลาดุกแล้ว
ครับ
ไปซื้อปลาดุกมาแต่ไสคะเนี่ย
อยู่ไอ้
บ้าน
ครับ อยู่บ้าน
บ้านโปโลบ่
ปลาเนี่ยเอามาจากบ้านโปโลครับ
ปลามาจากบ้านโปโล
ครับผม
ได้จักกิโลคะนี่
ที่นี่500ครับ
ปลาเฉพาะปลาดุกนี่500โล
ครับ
แล้วก็มาเอาปลาหมอ มาเอาปลาหมอ
ปลาหมอนี่มีอยู่ 20 หนึ่งครับ มื้อนี้ 20 โลครับ
ปลาหมออยู่นี่เอา 20 กิโลเนาะค่ะ
ครับ เพราะรอบมันน้อยครับ
ซื้อปลาดุกมาจากบ้านโปโลนี่ โลเท่าใดคะ
โลละ 50 ครับ
โลละ 50 เนาะ ครับ มาเอาปลาหมออีก
มาเอาปลาหมออีก 20 ปลาหมอเนี่ยมันโลละ 70 เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้
ปลาหมอโลละ 70 เนาะ
ครับ
ทั้งเบิดเที่ยวนี่บรรทุกปลาไปจักกิโลคะ
540 ครับ
540 โล ทั้งเบิดทั้งปลาหมอทั้งปลาดุก
ครับผม
จ้ะ อึ๊บ ขึ้น ปีนขึ้นให้เบิ่งอันนี้เลยค่ะ อึ๊บ นี่ เพิ่นก็ดัดแปลงเอา รถแต่ละคันก็สิบ่คือกันเนาะ
แม่นครับ
ในการดัดแปลง
มีหลายแบบครับ
ค่ะ มีหลายแบบ เฮาดัดแปลงมาแต่จักปีแล้วคะนี่
4 ปีครับ
4 ปีแล้ว
ครับผม
คาดว่าเฮาดัดแปลงจั่งซี้จะใช้ได้โดนบ่คะ มันใช้ได้ตลอดไปบ่
ก็อยู่ที่ผู้รักษาครับ
อ๋อ เห็นมันเป็นสนิมแหมเนาะ
ครับ อยู่ที่ผู้รักษา แต่อยู่กับน้ำ
ค่ะ เฮาไปส่งตลาดแม่นบ่คะ บ่ได้ขายเองแม่นบ่
ครับ ไปส่งตลาด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ส่งโรงพยาบาล
จ้า มีอันใดแนะนำ FC อีกบ่คะ ที่ต้องแบบว่าบางเทื่อเพิ่นอยากเฮ็ดรถรับส่งปลาแบบนี้ ส่งขายเป็นพ่อค้าคนกลางแบบนี้ไหมคะ
ครับ แบบนี้นะพี่ ก็มันสิไปตามศูนย์เขารถอะครับ บอกศูนย์เพิ่นเปลี่ยนแปลงสภาพรถให้
อ๋อ ค่ะ เบื้องต้นก็คือต้องไปแจ้งอยู่ขนส่งเนาะ
ครับ แจ้งขนส่งครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ที่ให้ข้อมูลมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ